เร็วเข้าฟอบ
มาแล้วบิง
โคโค่หวัดดีบิงว่าไงชาลี
จูบง่ายบิงไปเล่นกันเถอะ
หวัดดีแพนโด
หวัดดีแพนโด
<laughs> สวัสดีล่า
ดี เออ
มีบางคนดูรีบๆนะ
ฟิวอุ้ย
บิง
ไม่เป็นไรนะบิง
สบาย
ไม่เป็นไรแหละ
ว้าวว้าว
บายบาย แถวแถวมุมถนนไม่ไกลเท่าไหร่ วันนี้บิงจะเจออะไรนะ
อ่ะ อืมอ่ะ ฮะ โอ้ โอ้มีอะไรติดอยู่ที่กล่องปากกาด้วยฟอบ
อ๋อ เจอลูกโป่งแล้วนี่
อ่ะ คงไม่ใช่มังฟอบนี่ไม่ใช่ลูกโป่งสักหน่อยลูกโป่งต้องใหญ่สิ
ใช่สิตอนแรกๆลูกโป่งจะใบเล็กเราจะต้องทำ ก่อนจะให้เป็นลูกใหญ่
ฟอบไม่เห็นจะได้เลย
ดูนะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้อง มัดก่อน อุ๊ยฮะเธอจะไปไหนเนี่ย
อุ้ยลูกโป่งหายไปไหนแล้วล่ะฟอบ
หืม
อ่าฮะลูกโป่ง เป่าอีกทีได้ไหมฮะผมจะได้เก็บไว้
ได้สิ แต่ถ้าเธอรอให้ฉันมัดเสร็จก่อนมันก็จะไม่แฟบอีกนะ
เอ้า เอ๊ะโอ้เขาทักทายผมด้วย
อืมถ้าอย่างนั้นวาดหน้าไหม
อืมนี่นี่
แหมยิ้มสวยดีซะด้วยนะ
<laughs> สวัสดี
สวัสดีลูกโป่ง
เขาตอบกลับมาด้วยนะฮะ
ค่อยๆนะบิงเดี๋ยวมันจะ ตุ้ม
<laughs> เจ้าลูกโป่งเขาชอบนี่นา ผู้ผู้ผู้ <laughs> ดึง ดึง ดึงดึง
เบาๆสิบิงจำได้ไหมมันอาจจะตุ้ม ฮึบ ฮึบ
ขอผมทำบ้างนะฮะ
เธอควรจะเล่นฮึบ เบาๆฮึบ ดีกว่านะ ฮึบ
ฮึบ
อ่าฮะฮึบ ฮึบ
ฮึบ
โอ้โอ้อะ
ดึง
ฮึบฮึบ
ดึง
อ่าฮะ ฮึบ
โอ้ ดูนี่นะฟอบ อ่ะ
โอ้โอ้เบาๆสิบิง
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
มันอาจจะแตกนะ
อ่ะ ฮะ แล้วลูกโป่งของผมล่ะ
เขาอาจจะไม่ชอบถูกเตะก็ได้นะบิง
ฮะ นี่ ลงมาเถอะลูกโป่งฉันจะไม่เตะนายแล้ว <laughs> สวัสดีเจ้าลูกโป่ง <laughs> ดูสิฟอบผมนั่งทับลูกโป่งได้ด้วยนะ เออ
<laughs> จริงๆด้วย
เออ เออ
โอ้ <laughs> ลูกโป่งคงไม่ชอบหรอกนะบิง
เออ เออ เขาต้องชอบอยู่แล้วล่ะฮะ
โอ้ เออบิง
โอ
อ๋อ้ เออไม่เป็นไรใช่ไหมบิง
โอ้เสียงดังมากๆเลย แล้วลูกโป่งล่ะฮะ
อืม ตอนเธอขี่ลูกโป่งแล้วเด้ง เออมันก็เลยแตกน่ะ
โอ้
นี่ไง
นี่ไม่ใช่บอลลูนนี่นา
อืม
ช่วยเป่าให้มันใหญ่ขึ้นอีกทีได้ไหมฮะ
ไม่ได้หรอกบิง มันแตกแล้วน่ะ
แต่ผมอยากได้มันกลับมา
โธ่เป็นไปไม่ได้หรอกนะบิง มันแตกแล้ว และถ้าลูกโป่งแตกไปแล้ว ไม่ว่าเราจะเป่าแรงขนาดไหน มันก็จะไม่พองอีกแล้ว
ผมเก็บเอาไว้ได้ไหมฮะ
ได้สิ เราไปหาที่เก็บดีๆกันดีกว่านะ เธอจะได้ไม่ลืมเขาไง
อืม ไว้ในกล่องความทรงจำไหมฮะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลย ฉันหยิบกล่องความทรงจำมาให้นะ
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าลูกโป่งแต่ฉันจะเก็บนายไว้ในกล่องความทรงจำ
อ่ะ อ้าว นี่ไง
<gasps> โอ้ ดูของที่อยู่ในกล่องความทรงจำนี้สิฮะ มีรถสีดำด้วยแต่ล้อมันหลุดหายไปหมดแล้วปึ้น
บายบายรถ
ส่วนนี้พอปีตี้เป็นหัวประกาศไขลานตอนนี้ลานใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
บายบายผักกาด
แล้วนี่ก็คือปากกาเพนกวินที่มีสีตั้งหลายสีแต่ตอนนี้ไม่มีสีอีกแล้ว
บายบายปากกาเพนกวิน อ่า ให้ลูกโป่งอยู่ในนี้แหละนะ
และผมจะมาเยี่ยมเขาเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่แล้ว
บายบายลูกโป่ง
บายบายลูกโป่ง วาดรูปลูกโป่งไหม เธอจะได้จำว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
จำได้ฮะผมจะวาดเขาตรงนี้
<laughs> จะได้จำหน้าเขาได้ เป็นยิ้มที่สวยมากๆเลยล่ะ
ดูสิฟอบผมวาดรูปรถดำผักกาดฮอปพิตตี้แล้วก็ปากกาเพนกวินและก็นี่ลูกโป่ง
เขาทำอะไรอยู่เหรอ
เขากำลังลอยขึ้นขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไป
จะเอากล่องความทรงจำไปเก็บได้หรือยังบิง
ฮะ
ดีมากเจ้ากระต่าย
วันนี้ผมเจอลูกโป่งแล้วฟอบก็ช่วยเป่าให้ผมเล่นเอาลูกโป่งไปเล่นได้ตั้งหลายอย่างน่ะผมโดดเด้งดึงดึงแต่เขาคงไม่ชอบเขาก็เลย เพราะลูกโป่งแตกแล้วมันจะพองไม่ได้อีกไม่ว่าเราจะเป่าแรงแค่ไหนก็ตามลูกโป่งก็เลยต้องไปอยู่ในกล่องความทรงจำถ้าเธอทำของสำคัญเสียลองเก็บไว้ในกล่องความทรงจำสิพวกเขาจะอยู่ในนั้นแล้วเธอก็จะได้ไม่ลืมของชิ้นนั้น
บิงเขาชอบกล่องความทรงจำมากๆเลย
บายบาย